เรื่องราวมันเริ่มเมื่อตอนที่เขาเกิดเป็นเอเลี่ยนประหลาดมันเพราะมือเขาด้วยแรง
สวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยตอนนี้กับผมบิ๊กบอก อยากทำอะไร มานี่เดี๋ยวรอบิ๊กเข้ามาก่อนบิ๊กเข้ามาบิ๊กยังไม่เข้ามา
เออบีโคตรช้าอย่างเต่าเลยเนี่ยมึงรีบมาได้ละ
บิ๊ก
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวเราเข้ามาหน่อย
หรือว่ามันจะใส่กระโปรงแบบเปล่าๆได้เลยนะ หรือว่ามันจะถอดเสื้อ
บิ๊กเมื่อไหร่จะเข้ามา
หรือว่าอะไรสักอย่าง เอ
พี่จะอัดคลิปแล้วเนี่ยเดี๋ยวแบบอยู่เฉยๆดิ
อ
สามครั้งพี่แล้วสามครั้ง
โอ้ยพี่อัดคลิปมาตั้ง5 นาทีแล้วโอเคกว่าจะเข้ามานี่แหละตัวละครบิ๊กอย่างเท่
เออ แล้วก็
มา
ต้องรอพี่ก่อน
เออ
อุ้ยเจ็บแล้ว ตัวคุณพูดดังไอ้เข้าบ้านพูดดังอ่ะมาบิ๊กไปยืนอยู่ข้างๆ บิ๊กเปิดปิดเพลงไหนพี่จะอัดคลิปมาสวัสดีครับ ยืนดีๆมาสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยตอนนี้กับผม BS Bar Thailand เช่นเคยและสิ่งตอนนี้ผมจะมาเล่น map ที่มีชื่อว่า A Dusty Trip การเดินทางเต็มไปด้วยฝุ่นนะครับผมและสิ่งตอนนี้มากระโดดกระโดดกดกระโดด
แล้วก็ ทุกคนบอกก่อนว่ามันจะมีผีหรือว่าไม่มีนะเนี่ยน่ากลัวไปหน่อยนะทุกคนแต่
ไม่มีหรอกมาให้โชกุนเข้าไปก่อนเลยมาเข้ามาเลยเข้ามาเลย
น่าจะมีอยู่แต่ฉันก็ไม่กล้าแหละ โอเคฉันกำลังจะเข้ามา
มา ทีนี้เรามาเล่น map ที่เป็นการขับรถเดินทางไปนะครับผม
โอเค
ไม่ใน map นี้มันไม่มีผีมันมีซอมบี้มันมีแค่ซอมบี้
จริงเหรอมีซอมบี้เหรอ
ทำให้
ใช่มันมีแต่ซอมบี้
ยังไม่กล้า
ไม่ซอมบี้มันฆ่าได้ก็แค่ไปชกผีมันก็ตายแล้ว
จริงเหรอ ฉันไม่เชื่อ
มาทีนี้เราว่าอยู่ในบ้าน
มาโคตรช้าอย่างเต่าเลย
โอ้โหเขาป้างเกิดอยู่ด้านบนเหรอเกิดอยู่ด้านใต้หลังคานี่เอง
มันเรา กันเร็ว
นี่นะเขาป้างเห็นพี่ไหม
ฉันเจออะไรก็ไม่รู้
เขาป้างหันมาหาพี่
อะไรอ่ะ <laughs> ทุกคนฉันเจออะไรก็ไม่รู้อ่ะพวกเธอดูฉันก่อน
มาทีนี้เรามาซ่อมรถกันมาเขาป้าง
ไอ้คืออะไรอ่ะ
อ๋อหลอดอันนี้คือหลอด stamina ก็คือกดวิ่งเร็วเดี๋ยวทำให้ดูนะอ่ะวิธีวิ่งก็คือกดอันนี้
แม่ครู
กดอันนี้เพื่อวิ่งส่วนอันนี้คือ กินอันนี้เพื่อทิ้งส่วนอันนี้คือกินอันนี้คือกระเป๋าอันนี้คือคลานเนี่ยมันจะเป็นการย่องอันนี้
อันนี้คืออะไร
ไม่อันนี้คือกระเป๋าเดี๋ยวอย่าไปกดนะมันกลัวว่ามันมาทีนี้เรามาซ่อมรถกัน
กลัวอะไรอ่ะ
เรามาซ่อมรถกันนะครับ
เธอกลัวอะไรอ่ะ
ซ่อมรถกันแล้วมาทีนี้เรามาเล่นกัน4คนนะ4คนแต่ว่าแบบนี้ข้าวป้างไม่น่าจะรู้จักอะแต่เพราะว่าข้าวป้างเราไม่ได้เล่นกันมา5 เดือนแล้ว เรามาซ่อมค่ารถ
ฉันกำลังซ่อมอยู่ดูนี่
ข้าวป้าง
ฉันแค่กำลังซ่อมให้มันใหม่
ดูอะไรกัน
เดี๋ยวไปได้นะยืมหน่อย เนี่ยโทรยิ่งอัดโทรศัพท์
สองคนไม่ไหวน่าจะได้เดียว
มีแมวน้อยมาด้วยแมวพัสดุ
ช่วยกันสร้าง
ซ่อมอะไรเนี่ย
โอ้โห
อาวุธฉัน
เดี๋ยวพี่จะพามานั่งพาไปนั่งรถโอ้มัน อ่ะโชกุนเอ้ยเขาป้างนั่งรถรอเดี๋ยวพี่ไป
พี่ทำอะไรพี่ จะซ่อนอาวุธคู่มือ
โอเค
ไม่เดี๋ยวมาซ่อม
เอาแต่เวลาที่จะออกยังไงอ่ะ
ไม่ใส่ละ
พี่โรดเวลาที่จะออกยังไง
ไม่ ออกก็คือกดออกยังไงนะ
ต่ำ
เออลืมเอ๊ะนี่ไงก็กดตรงนี้เพื่อออกกดแต่หน้าจอเพื่อออกกดแต่หน้าจอเพื่อออกมัน กดนั่งยังไงอะ แท็บสิ
เป็นเบนเทน
กดออกกดแต่หน้าจอเพื่อออกนั่นแหละ
กาบกาบกาไปอาบน้ำในคลอง
มา บิ๊ก
อย่างเลมอง
มึงเป็นเด็กไหมเนี่ย มึงหยุดได้แล้วมึงน่าจะเป็นเด็กมึงก็เอาไปซ่อมไปเลย
เดี๋ยวอย่าด่ากันดิ อัดคลิปแล้วจะด่ากันเนี่ยมันคนดูจะเสียดูแล้วไม่เสียมารยาทไม่เข้าใจหรอกเขาปัง คือพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันแหละว่าเขาปังไปเล่น เขาปัง
ใส่ได้แล้วเหรอ
เดี๋ยวแป๊บนึงเนี่ยตอนนี้เราไปได้ยัง
พี่ปล่อยพี่ ปล่อยยังให้หน่อยปล่อยยังไม่ได้เหรอ
เปิดอะไร มาทีนี้เราจะมานั่งขับรถเอาล้อเต็มแล้วมาทีนี้ก็เหลือแค่ถังน้ำมันเราต้องเติม
เอเลี่ยน
ใช่ไหม
โอ้โหโคตรดีอ่ะ
มานั่งขึ้นรถเลยเดี๋ยวพี่เติมน้ำมันให้แป๊บนึง มันเป็นแมปขับมันเป็นแมปนั่งขับรถเฉย
และใครขับรถเนี่ย
พี่นั่นแหละขับรถ
แล้วเธออยู่ไหนเนี่ยเนี่ย
แล้วโชกุน
ไม่ใช่ อันนั้นโชกุน
มา โชกุนมา
โชกุนขับโชกุนอะไร
ไม่โชกุนนั่งอยู่ตรงนี้เฮ้ย
ผมเห็นโชกุนนั่งที่ขับรถนะ
นั่นก็แสดงว่า
แสดงว่ามันน่าจะอยู่ที่ไหนสักแห่ง
บิ๊กกับโชกุนเอ้ยบิ๊กกับข้าวป้างนั่งอยู่ข้างหลังนั้นโชกุนขับรถมาโชกุนขับรถเลยไป
วีฉันกำลังจะร้องไห้แง่แง่ ฉันไม่อยากฉันอยากกลับบ้านแง่ เดี๋ยวก่อน
ไม่เราจะไป
ทุกคนเคยเห็นล้อรถบ้าง
ไม่ เราจะเตรียมตัวออกย้ายไปเราเพราะว่าเราจะอพยพ
แล้วรถมันงอ
พี่ใส่เกียร์ยังพี่ใส่เกียร์ยังผมถามก่อน
โอ้โหใครเห็นไฟได้บ้างดู
สตาร์ทสิโชกุนสตาร์ทรถโชกุน
แปะ
เออนั่นแหละดีมาก ไปเลยไปแล้ว
เอเลี่ยนบานา
อู้ฉันกำลังไปแล้วฉัน
ฮะ
ขอไปดูทาง
ระหว่างขับรถ ฟังเพลงไปด้วยไหม
ไม่ต้องพี่จะอัดคลิปฟังเพลงเดี๋ยวเพลงที่พี่อัดมันจะติดลิขสิทธิ์เข้าใจไหมมันจะติดลิขสิทธิ์
เอา
ไม่ต้องเปิดมันจะติดลิขสิทธิ์
เอเลี่ยน
พี่บอกแล้วเนี่ย
ไม่ได้เปิด
มันจะติด
ไม่ได้เปิดแล้วพี่
เออพี่อัดคลิปอยู่เนี่ยพี่จะเดี๋ยวเพลงก็ติดลิขสิทธิ์เข้าใจปะเนี่ยพี่อัดคลิปนะ ชมพูมันเลยถนน
จุกูขับรถหนู
อ๋อมันเจอบ้านอ๋อมันเจอร้านค้าอย่าไปไม่ไปดีกว่าไม่ไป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 มันไม่มีอะไรหรอกมั้ง มันโชว์ของเฉย
ถ้าขโมยระวังโดนยิงปืนได้จ้ะ
เออไปฟาดมันก็แค่นี้ ฮะ ฮะ
เอ้ยเดี๋ยว โชกุนหลุด เดี๋ยว โชกุนเอ้ยโชกุนโชกุนกลับไปหาข้าวป้างก่อนข้าวป้างหลุด ข้าวป้างหลุดโชกุนกลับไปหาข้าวป้างเหรอ
แต่ว่ากูไม่ได้ทำอะไรนะกูกลัวผีแล้ว
เอ้า
เฮ้ย
เดี๋ยวประเด็นพี่ขอไปหาเดี๋ยว
เฮ้ย มันมา
เร็วเร็ว ขับไปสิ
ดอก
ไอซอมบี้เนี่ยพี่บอกมันไม่ใช่ผีมันเป็นซอมบี้ไหมทุกคนเอ้าทำไมมัน สตาร์ทรถสิวะเดี๋ยวพี่ไปรับเดี๋ยวพี่ไปรับเขาป้างเลยเขาป้างหลุด
แต่ก่อนดูผีสิผี
เขาป้างมันหลุดเล่นอยู่ตรงนั้นก่อนนะเดี๋ยวพี่ไปรับส่งไปส่งไปหาเขาป้างเลยเขาป้าง
กูกลัวซอมบี้อ่ะ ฉันน่าจะตายแล้ว
เฮ้ย จะตายจะตาย
เออหนีก่อนหนีก่อน
เต็มเต็ม
เขาป้างหลุดอ่ะ อ้าวแล้วทำไมไม่หนีอ่ะโอ้พี่บอกว่าเนี่ย
เอาคือ
พี่ไปเจอเขาป้างแล้ว
ผมจะตายพี่ผมจะตาย โอ้
เอาก็ลงไปเองอ่ะ โอ้ตายละ ก็โชว์ ปัญหาคือไม่รู้นะว่าคือเอาจริงปัญหาก็คือไม่รู้แหละว่ามัน โอ้ยบิ๊กเอ้ย
ตายตายตาย
อ่ะเดี๋ยวพี่
ต้องเสียตังค์อีกแล้วไม่อยากเสียตังค์อ่ะ Robux ไม่มีอ่ะ
มาเดี๋ยวพี่จะกลับไปที่เดิมแล้ว
โอ้ย
แล้วจะลงออกจากรถทำไมอ่ะบิ๊กลงออกจากรถทำไม
ก็กระโดดออกอ่ะก็คิด
อ่ะ
จะเข้าบ้านนี้พี่
ก็เข้าปางมันหลุดออกจากรถอ่ะก็เข้าปางมันหลุดออกจากรถอ่ะ
มันไปเลยไม่รู้
พี่ผมด้วยช่วยชีวิตผมด้วยพี่ผมจะตาย
มันน่าจะค้าง มันน่าจะค้าง
ช่วย
เออพี่มาส่งอยู่พี่มาส่งอยู่พี่จะถึงแล้วอีกนิดเดียว โอเคพี่มาถึงแล้ว
ไม่ใช่ระวัง
อยู่ไหนเข้าป้างเลยเอ้ยโชกุนอยู่ไหนโชกุนอยู่ไหน เอ้าโชกุนอ่ะ โชกุนอ่ะ
มันตายไปแล้ว
ตายแล้วอุ้ย เดี๋ยวพี่จะตั้งฉายาเข้าป้างนักทิ้ง
ลาก่อน
แล้วทำไมฉันไม่ปิดประตูอ่ะ
เพื่อน
ลาสักที
เข้าป้างนัก
ลา
ทำไมฉันไม่ปิดประตูเนี่ย
สักท
เดี๋ยวี
ลาก่อน
อ้าวแล้วเข้าป้างแล้วโชกุนอยู่ไหนอะโชกุนอยู่ไหน
พี่มาดูค่ะพี่มาดู
โอ้โห
ตายไปแล้วเหรอ
ตายโชกุนตายต่อหน้าต่อตาตายคาที่เลยทีเดียวโอ้ไปนะแล้วบิ๊กก็ตายด้วย
อยู่หน้าล็อบบี้ตอนนี้น้องอยู่หน้าล็อบบี้
หน้ารถพี่เหรอ มันมีภาพ
หน้าล็อบบี้
แมวใส่เสื้อด้วยเหรอ เดี๋ยวเขาเล่น
อ้าวพี่ช่วยด้วย
อัดคลิปพอแค่นี้นะเดี๋ยวเปลี่ยนแบบละ